ก็จริงๆเจ้าหน้าที่เนี่ยหน้าที่เขาหลักๆก็คือพิทักษ์ทรัพยากรดูแลทรัพยากรธรรมชาติทุกๆอย่างทั้งเรื่องของป่าไม้สัตว์ป่าทั้งบนบกและในน้ำนะครับ
บางทีมันอาจจะดูห่างไกลเขาเพราะว่าเราเราเป็นแค่คนทำงานที่ ในสถานที่ท่องเที่ยวที่ที่เขาไม่ได้มองอะไรแต่ว่าเราเราเหมือน เราเหมือนจัดเตรียม ความสวยงามไว้ให้ส่วนหนึ่ง เก็บขยะให้เตรียมทุกอย่างให้พร้อมที่จะให้ให้เขามาเที่ยวในที่ที่สวยงามแบบนี้ค่ะ
ก็อย่างที่ว่าเรื่องมีนักท่องเที่ยวมากการดูแล ธรรมชาติครับก็ต้องควบคู่กันไป
อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ครับเพื่อที่ว่าอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟู ทรัพยากรทางธรรมชาติ
ทำไมถึงมาทำผมชอบการดำน้ำครับการดำน้ำที่เนี่ยผมรู้สึกว่ามีความสุขกับมันนะครับพอมีความสุขกับมันเราก็ อยากจะทำมันไปเรื่อยๆ
รู้สึกว่าเราชอบเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อม มาตั้งแต่เด็กๆแล้วไม่ว่าจะด้วยการปลูกฝังอะไรก็แล้วแต่มาตั้งแต่โรงเรียนนะฮะก็รู้สึกว่าเราอยากทำงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม
อยากจะทำหน้าที่ตรงนี้ครับเพื่อที่ว่าอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูทรัพยากรทางธรรมชาติ
ถ้าถ้าเอาง่ายๆเลยอากาศดี
เจ้าหน้าที่เนี่ยหน้าที่เขาหลักๆก็คือพิทักษ์ทรัพยากรดูแลทรัพยากรธรรมชาติทุกๆอย่างทั้งเรื่องของป่าไม้สัตว์ป่าทั้งบนบกและในน้ำนะครับ
เรามีรูปแบบงานหลากหลายมากงานวิชาการเก็บข้อมูลสำรวจพื้นที่ต่างๆรวมถึงผูกทุ่นผูกอะไรเนี่ยค่ะก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของเราเองด้วย
ติดตามเฝ้าระวังเรื่องการทำประมงเรื่องการวางรอบผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นการเก็บกู้เก็บกู้ขึ้นมาแล้วก็มีเรื่องการ เก็บขยะประจำอาทิตย์ครับแล้วก็ ดูแลนักท่องเที่ยวทั่วไปครับ
บางทีมันอาจจะดูห่างไกลเขาเพราะว่าเราเราเป็นแค่คนทำงานที่ ในสถานที่ท่องเที่ยวที่ที่เขาไม่ได้มองอะไรแต่ว่าเราเราเหมือน เราเหมือนจัดเตรียม ความสวยงามไว้ให้ส่วนหนึ่ง เก็บขยะให้เตรียมทุกอย่างให้พร้อมที่จะให้ให้เขามาเที่ยวในที่ที่สวยงามแบบนี้ค่ะ
ส่วนตัวผมก็ มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าอยากจะให้การท่องเที่ยวกับธรรมชาติเนี่ยมันอยู่กันอย่างสมดุลแล้วก็ใช้ประโยชน์ธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนตลอดไป
ก็โลกมีอยู่แค่นี้ที่ท่องเที่ยวมีอยู่แค่นี้ทุกอย่างมันธรรมชาติมันมันเป็นวัฏจักรของมันนะคะ ถ้าถ้าเราไม่ดูแล เดี๋ยวมันก็พัง มันมันจะพังอยู่แล้วแหละแต่ว่า แค่แค่ให้ระยะเวลามันมันช้าลงหน่อย
ก็คือรักษาความ balance ไม่ว่าจะเป็นทางทะเลหรือว่าทางพื้นที่ป่าอนุรักษ์นะครับ
ช่วยการรักษาทรัพยากรที่ทุกคนเราใช้เราใช้อย่างอย่างถูกต้องแต่เราไม่ควรที่จะทำลายมัน ช่วยกันปกป้องดูแลทรัพยากร So everyone needs to travel in the Thailand in the national park so you can protect the area, the national park, and uh, you you not uh, do something wrong in the area. If you travel in happy, is the staff or everyone happy too. ครับ